สวัสดีครับเพื่อนๆครับ อยู่กับ Neng Unique Channel นะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 2 ของการสอนทำ Data นะครับ จะเป็น EP เกี่ยวกับการทำพื้นเทานะครับ พื้นเทาต่างๆ แล้วก็พวกเส้น Bowling Bash นะครับ ที่ว่าจะทำยังไงให้โบไม่แป๊กนะครับ โอเคครับ เริ่มต้นนะครับ เราก็ไปที่เกม Ragnarok Online นะครับ เข้าไปในโฟลเดอร์เกมนะครับ ที่เราต้องการที่จะทำ Data นะครับ เหมือนเดิมครับ เราก็เข้ามาที่ data.gif นะครับ ที่เป็นไฟล์ GIF แบบนี้นะครับ ถ้าของเพื่อนๆเป็นรูปนี้แล้วก็ดับเบิลคลิกได้เลยครับ แต่ถ้าเพื่อนๆยังเป็นไฟล์กระดาษแบบคล้ายๆแบบนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆลากเจ้า data.gif ไปเข้าที่โปรแกรมได้เลยครับ แล้วเราก็จะได้หน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับ เป็นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมา ขั้นตอนต่อไปนะครับสำหรับการทำพื้นเทานะครับ ให้เราไปที่คำว่า tools นะครับผม อันที่ 3 นะครับ แล้วเราเลือกคำว่า flat map maker นะครับ ก็คืออันที่ 4 นะครับ นับจากข้างบน 1 2 3 4 คลิกเข้าไปได้เลยครับ โอเคครับ เมื่อเราคลิกขึ้นเข้ามานะครับ เราก็จะเจอหน้าต่างแบบนี้โผล่ขึ้นมาครับผม มีคำว่า generate map นะครับสำหรับการเขียน map ขึ้นมาครับ 2 คำว่า option 3 คำว่า texture maker 4 คำว่า cell type นะครับ ให้เรามาที่คำว่า option นะครับ เลือกติ๊กตามแบบนี้ได้เลยนะครับ make the ground flat นะครับ set height to 0 นะครับ หมายความว่าพื้นจะเรียบเท่ากันหมดครับผม ไม่ต้องไปสนใจคำแปลก็ได้ครับ เราก็ติ๊กตามที่ผมติ๊กไว้นะครับ อัน 1 อัน 2 อันที่ 4 อันที่ 5 แล้วก็ติ๊กคำว่า show gutter line นะครับ ก็จะหมายความว่าให้มันโชว์เส้นโบเองนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาดูคำว่า texture maker นะครับ เมื่อเราดูคำว่า texture maker เสร็จแล้วนะครับ เรามาคำที่คำว่า change texture นะครับ คลิกไปหนึ่งครั้งครับผม จะได้ไฟล์หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ ผมจะมาบอกเพื่อนๆว่า ไฟล์แต่ละไฟล์นะครับ เลขที่รหัส C0 C1 C-1 หมายความว่าอะไรบ้างนะครับ ให้เรามาดูตรงที่คำว่า cell type นะครับ คลิกไปเลยครับผม โอเค แล้วเราก็มาเทียบสีกันเลยครับ Cell type 0 นะครับ หรือว่า C0 นะครับ หมายความเขียนมันเขียนว่า walkable ก็หมายความว่าพื้นที่ที่สามารถเดินได้นะครับ ก็คือพื้นที่ทั่วๆไปนั่นเองครับ ที่มันสามารถเดินได้ ตรงนี้อยากให้เป็นสีไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดไฟล์ GIF อีกอันหนึ่งนะครับ ที่ผมแก้แล้วนะครับ ให้เพื่อนๆดูเทียบเคียงกันครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวจะมาดูที่พื้นเทานะครับ พื้นเทา พื้นเทา เทาต่างๆ GRF นะครับผม โอเคครับ ไปดูที่เอาเป็นที่โคตรเทพแล้วกัน โอเคครับผม นี่นะครับ ผมจะมาเปิดให้ดูนะครับ ว่าไอ้เจ้า C0 เนี่ยหมายถึงตัวไหนนะครับ เอาที่ดูง่ายๆหน่อย โอเคครับ อันนี้ดูง่าย นี่นะครับผม C0 นะครับ เจ้าตัวนี้ก็หมายถึงพื้นที่บริเวณนี้ครับ ที่เป็นพื้นเทาล้วนนะครับ นี่คือ C0 นะครับผม ต่อไป C1 not walkable นะครับ C1 not walkable not walkable ก็จะหมายถึงพื้นที่บริเวณ นี่ครับ C1 ก็จะหมายถึงพื้นที่บริเวณนี้นะครับ not walkable ไม่สามารถเดินได้ นี่ครับสีดำๆต่างๆ แนะนำว่า C1 ให้แก้เป็นสีดำล้วนนะครับ โอเคครับ ต่อไป C-1 แล้วก็มาดูที่ cell type C-1 นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ครับผม สัญลักษณ์ตรงกัน Water Cell นะครับ ก็หมายถึงว่าพื้นที่เป็นบริเวณน้ำนะครับ ตรงนี้ผมแนะนำให้เป็นสำหรับใครที่อยากเห็นน้ำนะครับ ก็แก้ให้เป็นติดสีฟ้าไว้นิดหน่อยสำหรับใครที่ไม่อยากเห็นน้ำเลย ก็แก้ให้พื้นเหมือน C0 ได้เลยครับ ต่อไปนะครับ C2 C2 คือ not walkable นะครับ no sniper able work the same C1 หมายความว่าเป็นพื้นที่ที่ไม่สามารถจะเดินได้และก็ไม่สามารถที่จะยิงข้ามได้นะครับทำงานเหมือนกับ C1 ก็หมายความว่าแก้ให้เป็นสีดำเหมือน C1 ได้เลยครับ ต่อไป C-2 นะครับ C-2 ก็จะเป็น C-2 กับ C-3 เนี่ย แนะนำว่าให้แก้ให้เป็นสีเดียวกันนะครับ คือจะเป็นสีสำหรับเส้น bowling bash นะครับ ก็คือถ้าเราไปโบในเส้นนี้จะทำให้เราโบบักนะครับ จะไม่ติด2ฮิต แนะนำว่าให้แก้ให้เป็นสีที่ไม่เหมือนกับ C0 นะครับ เรามาดูแมปจริงดีกว่าว่ามันคือตรงไหน นี่นะครับที่ผมแก้ C-2 C-3 หมายถึงพื้นที่บริเวณนี้นะครับ นี่ครับที่เป็นเส้นนี้นะครับ ส่วนอันนี้คือพื้นที่เดินปกติ หรือเจ้าตัว C0 นั่นเอง ส่วนนี้คือ C-2 และ C-3 ที่เป็นเส้นโบนะครับ สังเกตว่าผมจะทำสีให้ใกล้เคียงกันครับ เพื่อว่าจะไม่ปวดตาแต่ว่าดูได้ชัดเจนนะครับ ก็คือว่าสีที่เดินได้เป็นสีเทา แต่สีที่เป็นเส้น bowling bash นะครับ ผมก็จะแก้ให้เป็นสีเทาแต่ว่าเพิ่มลวดลายต่างๆนะครับ โอเคครับ เราไปดูสีต่อไปกันเลย C4 นะครับ หรือ C4 นะครับ C4 คืออะไร C4 คือ unknown not use any map as the matter of fact ก็คือจริงๆไม่สำคัญครับ ตัว C4 เราไม่ต้องแก้ก็ได้ เพราะมันไม่ได้ใช้งานอยู่แล้วครับ ต่อไป C5 not walkable นะครับ แต่ว่า sniper able หมายความว่าไม่สามารถเดินได้ แต่สามารถที่จะยิงข้ามได้นะครับ ส่วนนี้ผมแนะนำให้แก้เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด map จริงให้ดูที่แก้ไว้นะครับ มาดูกันเลย สักครู่นะครับ จะดูยังไงให้ดูง่ายๆ เดี๋ยวหา map ที่มัน sniper able แป๊บ ที่มัน sniper able เยอะๆหน่อย เอ๊ไปไหนหมด อย่างนี้ก็ได้ครับ เนี่ย นี่นะครับ เจ้าตัวนี้คือสิ่งที่ผมพูดถึงนะครับ ก็หมายความว่า พื้นที่ที่เราไม่สามารถจะเดินได้นะครับ แต่เราสามารถที่จะใช้เวทหรือใช้ธนูยิงข้ามได้นะครับ ก็คือเจ้าตัว C5 นี่เองครับสำหรับของผมก็จะแก้ให้มันเป็นขอบหนาๆนะครับ ทึบๆ แล้วก็มีสัญลักษณ์ชัดเจนนะครับ ว่าเราเดินไม่ได้นะ แต่เรายิงข้ามได้นะครับ เราสร้างยังไงให้เรารู้นะครับ แล้วก็ดูแล้วเป็นสิ่งที่สวยงามไม่ปวดตานะครับ เวลาเราเจอพื้นที่นี้เยอะๆนะครับ ก็คือจะทำให้สีมันกลมกลืนกับพื้นที่หลักครับ แต่ว่าจะมีขอบดำทึบแล้วก็สัญลักษณ์นิดหน่อยนะครับ ให้เราเข้าใจนะครับ โอเคครับ ไปต่อเลยครับ C6 C6 นะครับ ก็จะเป็นนี่นะครับ เขียนว่า walkable rare senior on anthill 01 หมายความว่า C6 นั้นเป็นพื้นที่ที่สามารถจะเดินได้นะครับทำงานเหมือน C0 ก็ให้เราแก้ให้สีเหมือน C0 เลยนะครับ ก็จะคือพื้นที่นี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่นะครับ ก็คือพื้นที่สีเทาปกตินี่นะครับ บริเวณนี้นะครับ แก้ให้เหมือนกับ C0 นะครับ ความหมายของมันก็คือ ก็เหมือน C0 แหละครับ แต่ว่าจะพบเจอยากหน่อย จะเจอใกล้ๆกับถ้ำมดครับ โอเคครับ ต่อไป CW นะครับ CW หมายความว่าอะไร CW ก็หมายความว่าเป็นพื้นที่ wall นะครับ หมายถึงกำแพง หรือว่าพื้นที่ที่เราไม่สามารถเดินได้นะครับ ตรงนี้ให้แนะนำว่าแก้ให้เหมือน C1 ครับ ก็คือสีดำล้วนเหมือนกันนะครับ ต่อไปคือ CX ครับ Reserve for new or unknown cell type หมายความว่าเราไม่ต้องไปแก้มันครับ เพราะมันไม่มีความหมายครับ ไม่มีประโยชน์ มันไม่มีอยู่แล้วครับ มันไม่ค่อยเจออยู่แล้วครับ ที่เหลือก็แก้ตามที่ผมบอกนะครับ โอเคครับ เราจะไปเริ่มแก้กันเลย C0 นะครับ เป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เทานะครับสำหรับผมก็จะเปลี่ยนให้เป็นสีเทานะครับ เราเข้าไปที่แก้ง่ายๆครับ เราไปที่ Paint เลยครับ เข้าที่ Paint ไปใช่ไหมครับ โอเค อันนี้คือแก้ง่ายๆนะครับ แบบไม่ต้องการลวดลายอะไรมาก ถ้าต้องการลวดลายอะไรมากเนี่ย ก็คือต้องไปแก้ที่ Photoshop ครับ แบบนี้ที่ผมแก้นะครับ คือผมเพิ่มลวดลายต่างๆเข้าไป แล้วก็เลยต้องไปแก้ที่ Photoshop นะครับ อันนี้เป็นเหมือนลายอิฐนะครับ แต่ว่ามันจะยากไปนิดสำหรับมือใหม่นะครับ ผมจะสอนแก้แบบง่ายๆ แล้วก็ใช้ได้จริงนะครับ โอเค พับหน้าต่างนี้เก็บไปก่อน เพราะหน้าต่างนี้คือหน้าต่างที่แก้เสร็จแล้วนะครับ เราจะมาเริ่มแก้กันใหม่ครับ โอเคครับ เปิดโปรแกรม Paint ขึ้นมานะครับ แนะนำไว้ย่อให้เป็นเล็กๆก็ได้ครับผม โอเคนะครับ C0 คือพื้นที่ที่เราสามารถจะเดินได้นะครับ พื้นที่ปกติทั่วไป ผมก็ลากมาวางเลยครับ ขยายสักนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ ผมจะลบสีเก่าออกให้หมดนะครับ ก็กดลบไปเลย ผมตะกี้ผมกดขยายขึ้นมานะครับ โดยกด Ctrl แล้วก็กดเลขบวกนะครับ กดเครื่องหมายบวกครับ มันจะขยายภาพขึ้นมา พอผมลบเสร็จแล้ว ผมก็จะมาเลือกสีเทาที่ผมต้องการนะครับ สีเทานี้จะสว่างไปนิดนึงสำหรับผม ผมก็จะปรับตรงนี้นะครับ กดเลือกที่สีเทาแล้วก็มากดปรับตรงนี้ ผมก็จะดึงสีให้มันมืดมืดหน่อย เพราะว่าจะได้ไม่แสบตามาก ผมก็กดเทสีไปเลยครับ แบบนี้สำหรับใครที่อยากจะได้เป็นช่องตารางนะครับ อยากจะได้ช่องตารางสี่เหลี่ยมนะครับ ก็ไปที่รูปสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ ขยายขึ้นมานิดนึงนะครับ จะเห็นเครื่องมือ แล้วเราก็เลือกไซส์ครับ แล้วก็เลือกอันแรกนะครับ เพราะว่าอัน2ลงมามันจะใหญ่เกิน แล้วก็ตารางผมก็อยากจะให้สีมันใกล้เคียงกับสีเทานี้นะครับ ก็เอาเป็นสีเทาที่สว่างหน่อย แล้วผมก็ครอบแบบนี้ครับ พยายามทำให้มันพอดีกันทุกด้านนะครับ โอเคครับสำหรับใครที่ไม่อยากได้ตารางนะครับ ก็ไม่ต้องทำกรอบสำหรับใครที่อยากจะได้พื้นที่เป็นตารางก็ทำกรอบนะครับ นี่คือผมจะยกตัวอย่างพื้นที่เป็นตารางนะครับ โอเคครับ พอเราได้แบบนี้เรียบร้อยใช่ไหมนะครับ เราก็กดคำ save นะครับ ที่เป็นรูปแผ่นดิสนะครับ save ปุ๊บ แล้วมาดูที่ตรงนี้เห็นไหมครับ C0 ของเราจะเปลี่ยนแล้ว โอเคครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาเปลี่ยนพื้นที่ทำงานเหมือนกับ C0 ก่อนนะครับ ก็คือ พื้นที่ทำงานเหมือนกับ C0 นะครับ ก็จะเป็น C6 walkable นะครับ เหมือนกัน C6 ก็คืออันนี้ครับผม เหมือนเดิมครับ เราก็ลากเจ้าโปรแกรม C6 นะครับ ไม่ใช่โปรแกรมครับ เราจะลากรูป C6 เนี่ยเข้าไปใน Paint โอเคครับ เสร็จแล้วเราก็กด Ctrl แล้วก็บวก ขึ้นมาครับ โอเคนะครับ Ctrl แล้วก็บวกไม่ติดแป๊บหนึ่งนะครับ ถ้า Ctrl บวกไม่ติดเราก็กดขยายตรงนี้ก็ได้ครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็ลบออกก่อนนะครับ เหมือนเดิมครับ เราทำสีให้เหมือน C0 นะครับ แต่ถ้าเกิดเราจำสีไม่ได้นะครับ ง่ายๆครับ เราก็กดที่ C0 นะครับ กด Copy ออกมาวางที่หน้าจอ แล้วเราก็เปลี่ยนชื่อนะครับ ถ้าเราจำสีไม่ได้นะครับ เราก็เปลี่ยนชื่อเป็น C6 เรียบร้อยครับ แล้วเราก็ลากมาไว้ที่เดิมครับ แล้วก็กด replace the file in the destination นะครับ โอเค เจ้า C6 ก็จะเหมือน C0 แล้วนะครับ ต่อไป C1 นะครับ C1 กับ CW ต้องแก้ให้เป็นสีเดียวกันนะครับ เราก็มาดูนะครับอ๋ออันนี้อันที่เสร็จแล้วเอาปิดออกก่อน นี่นะครับ C1 นะครับ เราต้องแก้ให้เหมือนกับ C0 นะครับ สักครู่นะครับ ไอ้เจ้าตัวไฟล์มันหายไปแป๊บนึงนะครับ to Flat Map Maker แล้วก็เซลใช้นะครับ โอเค CW กับ C1 ต้องแก้ให้เหมือนกันนะครับ เพราะมันเป็นพื้นที่ที่ไม่สามารถจะเดินได้นะครับ เหมือนเดิมครับ เราก็ลากเจ้า C1 นี้นะครับ เข้าไปไว้ในนี้ โอเค แล้วเราก็กดลบก่อนครับ พอกดลบเสร็จแล้ว เราก็เทสีดำไปเลยครับ เพราะตรงนี้ต้องแก้เป็นสีดำนะครับ ไม่ต้องมีกรอบก็ได้ครับ กดเซฟเรียบร้อยกลายเป็นสีดำแล้วครับ แล้วเราก็ทำเหมือนกันนะครับกับ CW ลากมาวาง กดลบทิ้งให้หมด แล้วเราก็เทสีดำเข้าไปเหมือนเดิมครับ กดเซฟเรียบร้อยครับ ส่วนเจ้า C1 นะครับที่เป็นพื้นน้ำนะครับ ผมแนะนำว่าให้แก้เหมือน C0 นะครับ ผมก็จะก๊อป C0 ออกมาวางก่อน ข้างนอก เพราะว่าสีมันจะได้เหมือนกันใช่ไหมครับ แล้วผมก็ลาก C0 ข้างนอกเนี่ยมาวางไว้ใน paint นะครับ โอเค กดขยายขึ้นมา แล้วจะทำให้รู้ว่าจุดนี้เป็นน้ำนะครับ ผมก็จะวางสีฟ้านะครับ แล้วก็เอาเป็นเครื่องหมายวงกลมก็แล้วกัน ลากวางไว้แบบนี้นะครับ เอาอันเล็กๆพอ เดี๋ยวมันจะลายตาไป โอเคครับ แล้วก็วางไว้กึ่งๆกลางครับผม โอเคครับ พอกึ่งกลางเสร็จแล้วเราก็กด save นะครับ แล้วเราก็จะลากเจ้า C0 ตัวนี้นะอย่าเพิ่งลากนะครับ เราก็จะเปลี่ยนชื่อนะครับ ให้มันตรงกันนะครับ เป็น C-1 แล้วก็วางไว้ในนี้ครับ เราก็จะได้พื้น C-1 นะครับ ที่เป็นน้ำนะครับ เราก็จะสังเกตได้ว่ามันจะมีจุดสีฟ้า เพื่อเป็นที่สังเกตว่าพื้นบริเวณนี้คือน้ำนะครับ ต่อไป C2 นะครับ เป็น not walkable นะครับ no sniper able work same C1 หมายความว่ามันทำงานเหมือนกับ C1 ครับ ง่ายๆครับ เราก็เปลี่ยนเจ้า C2 นะครับ ให้เป็นสีดำเหมือน C1 เลยครับ เพราะมันทำงานเหมือนกันนั่นเอง เทสีเสร็จแล้วกด save เรียบร้อยครับ C2 ก็เป็นสีดำแล้ว ต่อไป C-2 และ C-3 นะครับ เปลี่ยนเป็นสีเดียวกันครับ มันคือสีสำหรับเส้น bowling bash นะครับ แล้วก็ลากไว้ใน paint เหมือนเดิมเลย กดขยายขึ้นมา ตรงนี้ผมก็จะเปลี่ยนเป็นสีเทาเหมือนกันนะครับ กับ C6 นะครับ แต่ว่าจะเพิ่มกรอบเข้าไปนะครับ ให้มันดูได้ชัดเจนขึ้นนะครับ หรือว่าเพื่อนๆอยากได้สีไหนก็ตามใจเพื่อนเลยครับ ผมเทสีเทาลงไป แล้วก็ตัดด้วยกรอบสีนี้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ จะชอบ จะกรอบเล็กกรอบใหญ่ก็สามารถเลือกได้ที่นี่เลยนะครับ แต่ผมขอเป็นกรอบแบบนี้ เสร็จแล้วกด save ไปครับ C2 กับ C3 ทำงานเหมือนกัน ฉะนั้นเราก็ก๊อป C2 ออกมาไว้ข้างนอกก่อน แล้วเราก็เปลี่ยนชื่อเป็น C-3 ครับผม แล้วเราก็ลากมาไว้เหมือนเดิมเลย โอเค เราจะได้เป็นสีเดียวกันนะครับ ต่อไป C3 C3 คืออันนี้นะครับ ทำงาน walkable นะครับ ก็คือพื้นที่ที่สามารถเดินได้นะครับ ตรงนี้นะครับ C3 ผมแนะนำว่า ให้นะครับ C3 เนี่ยนะครับ ให้เปลี่ยนเหมือน C0 ครับ ผมก็ก๊อป C0 ออกมา แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น C3 แล้วก็เอามาวางไว้เหมือนเดิมครับ เรียบร้อยครับ ต่อไป C4 นะครับ ไม่ต้องไปแก้ครับ C5 not walkable sniper able นะครับ ก็เป็นพื้นที่ที่สามารถยิงข้ามได้แต่ไม่สามารถเดินได้นะครับ ผมก็ลากไปเลย พื้นที่ที่ไม่สามารถเดินได้ก็ต้องสมควรที่จะเป็นสีดำใช่ไหมครับ ผมก็แต่มันสามารถยิงข้ามได้ ผมก็จะขอแค่เทกรอบให้มันเป็นสีดำเพื่อจะรู้ว่ามันเดินไม่ได้นะ แต่ยิงข้ามได้ ยิงข้ามได้ผมขอเอาเป็นสีเทาแล้วกันครับ แล้วก็ใส่สัญลักษณ์นิดนึงครับ เพื่อที่จะได้รู้นะครับว่ายิงข้ามได้ แล้วแต่เพื่อนเลยครับว่าจะชอบสัญลักษณ์ไหน ผมขอเป็นสัญลักษณ์สามเหลี่ยมแล้วกัน แล้วก็เทสีที่มันตัดนิดนึง ไซส์เป็นไซส์เล็กสุด โอเคครับ ผมขอเป็นแบบนี้แล้วกันเนาะ โอเค กด save ไปครับ โอเค นี่คือพื้นที่ที่ไม่สามารถเดินได้นะครับ แต่ว่ายิงข้ามได้ ของผมเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ ต่อไปหมดแล้วนะครับ เหลือ CX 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 กับ C4 ไม่ต้องแก้ครับ นี่คือเรียบร้อยแล้วนะครับ เราแก้หมดทุกรูปแล้ว ต่อไปหน้าต่างนี้นะครับ เมื่อเราแก้เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เราก็ลองปิดหน้าต่างนี้ไปก่อน แล้วเรามาดูที่ Texture Maker ใหม่นะครับ แล้วดูที่ Change Texture นะครับ ดูว่ารูปที่เราแก้ไปเมื่อกี้เนี่ยมันเซฟหมดไหม พอเปิดมาแบบนี้คือมันเซฟหมดแล้วครับ ก็คือโอเคนะครับ ต่อไปเราจะไปขั้นตอนการทำแมปได้แล้วครับ ปิดรูปนี้ไป มาดูที่ตรงนี้นะครับ ไปที่ Generate Map นะครับ แล้วให้เพื่อนๆนะครับ เลือกที่ตรงนี้ก่อนนะครับ จุดจุดจุด3จุดนี้นะครับ กดเข้าไป พอกดเข้ามาแล้วจะโผล่ที่หน้าต่างนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆคลิกนะครับ ตรงที่ Flat Map Maker ตรงนี้ก่อนนะครับ ขั้นตอนแรก แล้วเพื่อนๆก็มาดูว่า แป๊บหนึ่งนะครับ ขอโทษครับ ในโฟลเดอร์ของเพื่อนๆนะครับ มีโฟลเดอร์ชื่อ output map ไหม ถ้าไม่มีนะครับ ถ้าไม่มีโฟลเดอร์ชื่อนี้นะครับ ให้เพื่อนๆคลิก new สมมุติยังไม่มีชื่อนี้ใช่ไหมครับ สมมุติเพื่อนๆยังไม่มีชื่อนี้ เป็นแบบนี้คือไม่มีนะครับ ให้เพื่อนๆคลิกคำว่า new คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือก new folder นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อนี้ไปเลยครับ output map แบบนี้นะครับ โอเค เมื่อมีแบบนี้เสร็จแล้วเพื่อนๆก็เสร็จแล้วครับ กด cancel ไป แล้วก็มาคำว่า generate map นะครับ คลิกไปได้เลย แป๊บหนึ่งนะครับ ของผมมัน error โอเคครับ ก็คือถ้าไม่ error นะครับ มันก็จะถือว่าเสร็จแล้วครับ แต่ของผมมัน error น่าจะเป็นเพราะว่า แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งนะ ติ๊กตรงนี้ ต้องติ๊กตรงนี้ก่อนนะ โอเคครับ ต้องติ๊กคำว่า use this GIF ก่อนนะครับ ผมขอโทษครับ ผมลืม ต้องติ๊กคำว่า use this GIF ก่อนครับ พอเราคลิก generate map แล้วมันก็จะรอสักครู่หนึ่งนะครับ รอให้มันเสร็จสมบูรณ์นะครับ เราดูนะครับ ถ้าเกิดขึ้นแบบนี้นะครับ ไม่ได้มีความผิดพลาดอะไรนะครับ เรากดโอเคไปได้เลย รอจนครบ 100% นะครับ โอเคครับผม เมื่อครบ 100% แล้วนะครับ มันก็จะเด้งขึ้นมา เป็นที่ใน Output Map นะครับ มันจะขึ้น GIF แบบนี้นะครับ เพื่อนๆจะเปิดที่ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ แต่ของผมขอลากมาไว้ที่หน้าจอก่อนครับ เพื่อที่จะได้ง่ายนะครับ ต่อการแก้ในภายหลัง เสร็จแล้วเราก็ปิดตรงนี้ไปได้เลยครับ ปิดไปได้เลยครับ ปิด GIF ไปได้เลยครับ แล้วเราก็มาเปิดเจ้า map.gif ตัวนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆยังเป็นไฟล์กระดาษเหมือนเดิมครับ ลากไปที่ GIF นะครับ แต่ถ้าเป็นไฟล์สี่เหลี่ยมแล้วดับเบิลคลิกได้เลยครับ โอเคครับ เมื่อสำเร็จแล้วนะครับ หน้าตาเจ้า map ที่เราเขียนขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะมาดูได้เลยว่า เวลาเพื่อนๆจะดู map นะครับที่เราเขียนนะครับ ให้เลือกไฟล์ที่เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ สีขาวๆเราก็มาคลิกดูกันว่าที่เราสร้างมามันเป็นแบบไหนนะครับ เห็นไหมครับ กดขยายขึ้นมาได้เลย นี่ไงครับ ที่เราทำกันเมื่อกี้ เห็นไหมครับ ตรงนี้ที่เราทำเหมือนกันเลย เส้นโบเป็นสีเทา ขอบสีชมพู ส่วนเดินไม่ได้แต่ยิงข้ามได้ เป็นแบบที่เราทำไว้เป๊ะเลยเห็นไหมครับ ตรงนี้คือพื้นเทาปกตินะครับ ที่เราเดินได้ปกติครับ ตรงนี้คือเส้นห้ามโบครับ สีดำคือเดินไม่ได้ครับ เป็นไงครับ นี่แหละครับ ที่เราทำมาเมื่อสักครู่นะครับ แล้ววิธีการนำไปใช้นะครับ ง่ายๆครับเพื่อนๆ เพียงแค่ง่ายๆนะครับ มี 2 แบบแต่ผมจะสอนแบบง่ายๆครับ ไปที่คำว่า edit ครับผม มาที่คำว่า merge ครับ older grf นะครับ older grf หมายความว่า map หมายความว่า grf ที่เราจะนำไปใส่นะครับ grf ที่เราจะเอาพื้นเทาเนี่ยไปใส่ครับ เพื่อนๆเล่นอยู่เซิร์ฟไหนก็ง่ายๆครับ เลือกที่ browse คำนี้นะครับ แล้วก็คำว่า load โอเคครับ เพื่อนๆจะนำไปใส่เซิร์ฟไหนนะครับ เพื่อนๆก็เข้าไปที่ตัวเกมนั้นนะครับสำหรับผมสมมติว่าจะนำไปใส่ที่เซิร์ฟจริงใช่ไหมครับ ก็ RO Gravi นี่นะครับ แล้วก็ไปที่คำว่า data data.grf นั่นเองครับ กดไปเลย คือเซิร์ฟจริงที่ผมจะนำไปใส่ใช่ไหมครับ นี่แหละครับ คือเจ้าไฟล์ตัวนี้ data.grf ต่อมาคำว่า newer grf หมายความว่าโปรแกรม หมายความว่าไฟล์ grf นะครับ ที่จะนำไปใส่ก็หมายถึง map ตัวนี้ใช่ไหมครับ ผมก็ browse ไปใหม่ load ของผมเอาไว้ที่ desktop ใช่ไหมครับ คือเจ้า map ตัวนี้ก็กดโอเค เสร็จแล้วกด merge ครับ ปั๊บ แล้วก็รอให้เสร็จสิ้น โอเคครับ เมื่อเสร็จสิ้น finish เรียบร้อยแล้ว เราก็ปิดหน้าต่างไปได้เลยครับ แล้ว Ragnarok จริงของเราก็จะมีพื้นเทาที่รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าเพื่อนๆลงไม่สำเร็จนะครับ มีข้อความ Error ขึ้นมา แสดงว่าเจ้า ไฟล์เกม Ragnarok ของเพื่อนๆนะครับ มันไปอยู่ที่ Drive C Program Files นะครับ ให้เพื่อนๆย้ายตัวเกม Ragnarok นะครับ ออกมาไว้ที่ไดรฟ์อื่นนะครับ ของผมเอาไว้ที่ไดรฟ์ T ครับผม มันเลยไม่ error แต่หากตัวเกมของเพื่อนๆ error นะครับ ลงไม่ได้แสดงว่าไฟล์เกมของเพื่อนๆอยู่ที่ไดรฟ์ C นะครับ ให้เพื่อนๆย้ายเจ้าตัวเกม Ragnarok Online ของเพื่อนๆออกมาไว้ที่ไดรฟ์อื่นก่อนนะครับ ค่อยทำการลง Data แบบ Merge เหมือนที่ผมสอนไปเมื่อสักครู่นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้ได้แล้วก็ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดถูกใจ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปสอนทำ Data เกม Ragnarok Online ในเวอร์ชั่นต่อๆไปนะครับ ขอบคุณมากครับผม